จ้าพี่น้องมาพ้อกับแพนอีกแล้วพามาเก็บเห็ดมันปูจ้ะเหลืองกระจะเต็มหน้าอยู่ค่ะพี่น้อง
ป๊าดโตแม่นอีหยังอันนั้นนะพี่น้อง ว่าแม่นอันเดียวกันเบิดโลดบัดที่เนี่ย ปื้ยคักขนาดมีแต่ดอกใหญ่ๆอุ้ย
สุดยอดค่ะพี่น้อง เห็ดเหลืองมันอยู่ในป่า บ่มีไผมาญาติค่ะพี่น้องบ่มีไผมา หูจัก อัน มันเป็นเห็ดเหลืองป่า ดกคักค่ะ อันตอนแรกนั่นแพนเห็นหมู่เดียวนึงดอกข้างทาง มากับน้องเขยค่ะ เขามาเยี่ยมแพน4 เทื่อละค่ะ ญาติก็ได้3 เดือน3 คน4 เทื่อ บัดนี้อันเฮาก็เลยเข้ามาหาทางใน ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้เข้ามาลึกค่ะพี่น้อง บัดนี้แพนก็เลยว่าโอ้ยลองเข้าไปหา ทัวเบิ่งกันหน้ามื้อนี้คืออากาศดีแท้ ย่างออกกำลังกายพร้อม โอ้ยเข้ามาเลย พ่อค่ะพี่น้อง งามงามเห็ดก็ได้ หญ้าฟูกมันสมบูรณ์ค่ะมันบ่แห้งมอง เห็ดมันเลยงามค่ะพี่น้องพุ่นค่ะ อากาศก็ดีดี ทั้งหน้าพุ่นค่ะพี่น้อง เหลืองกระจะถ่ายยายแพนแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ FC ใหม่ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจ อย่างสม่ำเสมอ กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะยายแพนพาเก็บเห็ดค่ะเข้าป่าค่ะ ง่ายๆสบายๆ ไปไหนไปกันค่ะ ต้นเดือนกันยายน เข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะพี่น้อง เห็ดเพิ่งกะวายแล้ว ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดมันปู แตรดำ Suppilovahveroก็ขึ้นค่ะแต่ว่า บ่ทันได้ขึ้นทุกป่า ปาดค่ะพี่น้อง อยู่ทางไหนพุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะ
ปาดตัว โอ้ยหักแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยขอโทษด้วยค่ะ เห็ดมันอยู่ในหูค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวจังเอาค่ะ หมูนี่อีกค่ะพี่น้อง ปาดอันนี้ก็ได้ เบิ่งจ้าพี่น้องดอกใหญ่ๆอุดมสมบูรณ์คักค่ะ เดี๋ยวแผ่นสิงัดขึ้นมาให้เบิ่ง แน่นแน่น อู้ยผุนค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะเห็ดป่านี่งามบ่พี่น้อง ผุนค่ะ ผุนค่ะพี่น้อง ปิดใบค่ะ ปาดบัดทีนี้มาพอเห็ดหนังไก่พร้อม เห็ดหนังไก่กับ3 ดาวจ้ะพี่น้อง น้องอีหยังถอนมันขึ้นมาอันนี้ กระต่ายบ่ มันกำลังอ่อนๆอยู่พี่น้อง เนี่ยค่ะ ทางใต้มันสิเป็นขน เฮ็ดได้ทุกเมนูค่ะ เนี่ยค่ะ แพนสิเก็บไปฝากหมู่ค่ะ สิเก็บไปฝากเพื่อน อยู่ทางเมืองหลวง เฮลซิงกิ เพื่อนคนนั้นเขาชอบกินค่ะ กำลังอ่อนๆพร้อม เดี๋ยวตัดขาแล้วแยกใส่ถุง จ้าพี่น้อง ตอนกลางเว้นมานี่อุณหภูมิ16 องศาเนาะแดดก็ออก เห็ดเพิ่งขาลายกระโพจ้ะ ขาลายอันนี้2 ดาวจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่ว่าแพนบ่ขออนุญาตเก็บค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามันหลายแล้วค่ะในโฟเซน มาเบิ่งเห็ดซุปไปหลอจ้ะพี่น้อง ตะกร้าก็อยู่คนละมุมละเจค่ะพี่น้อง เอาตะกร้ามาไว้ใกล้ๆก่อน ดอกใหญ่แล้วค่ะ เก็บไปโลดเนาะค่ะพี่น้อง ต้องไปตัดขาอยู่บ้าน แต่ก่อนเนี่ย แผ่นตัดขาทำความสะอาดไปพร้อมค่ะสองมือ บัดที่นี้แล้ว มื้อนี้แล้วโอ้ดอกนี่ตั้งกล่องก่อนค่ะพี่น้อง แมนเอาเบิดเอาโลดค่ะคุณค่ะพี่น้อง น้ำนี่ก็แมนจ้ะพี่น้อง นี่ก็แมนค่ะ พุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะเนี่ยนะพุ่นค่ะ ทั้งเทิงพุ่นแต่ว่า ทางขวานี่ก็แม่นเฮ็ดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่นมันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แมนมันค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ละค่ะอยากบานเต็มที่แล้วพี่น้อง โอ้ยงามงามงามค่ะ ดอกนี้ก็แมนค่ะพี่น้อง ทายก่อนเนาะค่ะเนาะ ทายก่อนยังมาเก็บ ผลค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนค่ะ หันก็เริ่มโผล่ได้นี่ค่ะพี่น้อง คันอีกสัก2 อาทิตย์ขึ้นไปนี่แห้งแตกลูกออกหลาย ไล่ขาวนะแมนเบิดล่ะค่ะพี่น้อง นี่ก็พออีกแล้วพี่น้อง กำลังทยอยขึ้นจ้ะ บ่ทันได้ใหญ่ปานใดค่ะ ย้อนเอาได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นค่ะ ถึงค่ะพี่น้องเปิดคือตื่นอยู่ค่ะ หลายหลาย เพิ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ยสะอ่อนค่ะ ถึงค่ะ ไหลลงมาแต่เนิน ลงสู่ที่ต่ำ เพิ่นค่ะงามงาม เอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง หลังฝนตกจากอาทิตย์หนึ่งยังมาซองมึงอีกจ้ะ ปุ่นค่ะ สวยบ่คะ ไปตามไร่เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ5 โมงแล้วแดดดีดี มันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เห็นหมู่ต่อหมู่ เนี่ยค่ะ ปลามันก็แห้งๆเนาะค่ะพี่น้อง คันมันบ่แห้งนี่โอ้ย มันบ่ทันได้หอดยามมันคักๆมันหันก็เริ่มฤดูเองค่ะ เห็ดมันหันก็เริ่มทยอยโผล่ โอ้ย กำลังอันโอโปเอเปะ โอ้กันเมืองไทยก็ อยู่พี่แพนกับมกหม้อคือกันค่ะ ใส่ใบผักอีตูใส่แต่ไข่ค่ะใส่เกลือจักหน่อย แซ่บค่ะพี่น้อง อยู่ข้างบนค่ะพี่น้อง เศษตะกอนมันก็ไหลลงมา ไหลลงมาอย่างเสียค่ะ เนี่ยค่ะมันก็ไหลลงมา นี่ค่ะพี่น้องหมู่นี่ก็ ดอกใหญ่แล้วอันนี้พอโป่งไม่เป้ง ลูกเพิ่นก็สิออกตามขานี่ละพี่น้อง บางปีนั้นเดือนพฤศจิกาก็ยังได้เก็บอยู่ค่ะ ว่าหิมะมันท่านได้อยู่โตเนาะ มันลงมาแล้วก็มันก็ละลายไป ไปทางหน้าค่ะพี่น้อง ถือธงไปพร้อม เห็นแล้วหมูเห็ดก็ได้ เนี่ยค่ะ แตกกระจะอยู่พี่น้อง อ่อนโซน เห็ดอันฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มันอยากเนี่ยค่ะมันกรอบค่ะพี่น้องมันบ่ได้หักเด้อค่ะ มันอยากเหนียวค่ะ ขึ้นกับต้นคริสต์มาสแดง โอ้ยงามค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะอันนี้ก็ได้ งามงาม หาไปเรื่อยๆพี่น้อง หาไปกับพี่น้อง เก็บไปพร้อม ทีนี้มาพอเห็ดเหลืองป่า เน่งมาโหลดค่ะเพราะว่าเคยเอาค่ะ ปีนี้ ฝนก็บ่หลายค่ะแต่ว่าอากาศดีค่ะ วางไว้ก่อนค่ะ แล้วยังเก็บเอาที่หลัง มันมีคนถือตะกร้าให้ ป๊าดพุ่นกะเฮ็ด สายมือนี่ก็มีพี่น้อง ป๊าดสายมือแผ่นไปอีกก็มีซุปไปแล้ว ประมาณ 2-3 เมตรนี่แหละ จ้าเด้อพี่น้อง เพิ่นบานคักแล้วอยากเฒ่าแล้วค่ะนี่ เบิ่งขาเพิ่น ค่ะ เอาไว้เมื่อทำความสะอาดบ้านค่ะพี่น้อง โอ้ยยุงกะกัด อากาศอบอุ่นมื้อนี้ แต่ว่าก็หักบ่หลายดอกมันอยากเปลี่ยนเป็นหิน ชมวิวไปนำค่ะพี่น้อง ไปทางใต้พุ่นล่ะค่ะโมนี่ก็ได้ โอ้ยเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้องค่ะ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ อ้าว บ่ถือตะกร้าพี่น้องเอ้ย เห็นค่ะ เอาไว้เก็บเท่าหน้าอีกเนาะพี่น้อง พี่น้องมาพ้อเห็ดขาลายค่ะ มื้อนี้มันแดดค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เพิ่นก็เลยลอยขึ้นค่ะพี่น้อง ตัวนี้คือกันค่ะเนี่ยค่ะ ปิดไว้ค่ะ แพนขออนุญาตบ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ ดอกพุ่นก็มีค่ะพี่น้องพุ่นค่ะ แนมเห็นพุ่นค่ะ อันนี้ก็แม่นเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ แพนดีไทยเบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็ดโอ้ย อันนี้แพนมากมากมันหอมเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยมันผัดมีหนอนค่ะ เอาไปย่างค่ะ เอาไปย่าง แล้วก็ตำน้ำพริกค่ะแซ่บแซ่บหอม มันคือเห็ดทานเมืองไทย โอ้ยพี่น้องภาษีว่ายายแพนเอ้ยเก็บให้แน่ อันนี้ซองดาวค่ะอันนี้ นี่ ซองดาวค่ะตัวนี้บ่แม่นดาวเดียวค่ะมันขึ้นอยู่กับคริสต์มาสแดงค่ะ จุดประสงค์ของเฮาก็คือซุปปิโลค่ะพี่น้อง อ้าวเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ปาดโต พอแล้วค่ะพี่น้อง เก็บโหลดเนาะค่ะเนาะ อันตะกร้ามันอยู่ไกลนะคะพี่น้องเพราะว่าแพนย่างไปเรื่อยๆค่ะแพนเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็แพนก็อยาก ให้พี่น้องได้ เห็นธรรมชาติรีวิวฟินแลนด์ กับแพนอันสวยๆงามๆแพนก็สิเอามาปั่น เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าว่าจังสั้นจังสี่เด้อค่ะขออนุญาตกองไว้ค่ะ แล้วยังเก็บที่หลังค่ะมันบ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้อง เห็ดมันหลายคักค่ะ คันเฮาเก็บดอกต่อดอกตัดขาไปพร้อมนั่น มื้อหนึ่งอ่ะสิได้อยู่ดอกประมาณ5 กิโลค่ะ ต้องเก็บแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กองไว้ค่ะ แผ่นย่าน ตาลายสนดก อ้าวอยู่ทางใต้เพิ่นก็มีบ่บัดที่นี่ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันสิขึ้นอยู่น้ำอัน สั่วเสอะแสะเนี่ยค่ะพี่น้อง งามงามค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะพี่น้องอยู่ใต้หญ้าโอ้ย อยากมีคนมาถือตะกร้าซอยเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนธรรมศาสตร์สวยงาม ยายแพนทายไปเก็บไป มาถือตะกร้า ให้ยายแพนนี่โอ้นาน สวยมากๆเลยทุกๆคน อยู่ใต้หญ้าจ้ะพี่น้อง น้ำสัวพุ่นค่ะ อันที่ว่าเป็นเดินอันนั้นมันสิเป็นมาอันดินเค็มเนาะค่ะเนาะมันสิ มีอันกาละปะหรอคือหมากกระทันน้ำนะคะ จากมือนึงแพนสิพาไปเบิง ซุปไปรอมันกออกน้ำสัวน้ำเชอะแชะอังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เศรษฐกรมาน้องกัน จ้าพี่น้อง ไล่เข่าอันนี้กะ มันก็ไหลลงมา รับลมรับแดดพร้อม ปลาบ่ทึบค่ะ มันจังสีเหมาะสมกับมันค่ะ คันปลาทึบมันบ่ออกค่ะเฮ็ดอันนี้ค่ะ แล้วกระดินเข้ม ต้นคริสต์มาสแดงค่ะ เทคนิคการหาเฮ็ดอันนี้ค่ะ มันมักอากาศปลอดโปร่งค่ะ โอ้ยเนี่ยพอแล้วค่ะเพื่อนๆ ตะกร้ายายแพน ดอกงามค่ะ โอ้ย ขออนุญาตเด้อค่ะ ทั้งพุ่นก็มีค่ะพี่น้องอ้าวตะกร้าแผ่น อ้าวทั้งเทิงพุ่นก็มีค่ะพี่น้อง น้องค่ะทุกๆคน เห็นแล้วบ่คะ เนี่ยค่ะ อันนี้ บ่แม่นจ้ะพี่น้อง สายมือเพนก็มีค่ะพี่น้อง เนี่ยจะสายมือเพน ถือตะกร้าไปน้ำก็ยากค่ะพี่น้อง ย่างยากค่ะ เอี่ยวไปเอาตะกร้ากล่องกระทรายทันทีเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษด้วยค่ะได้เพ่น โอ้ยยุ่งกระหลาย ตัวหน้าคุณก็มีค่ะพี่น้อง โน่นค่ะ อันนี้อันเล็กค่ะทุกๆคนเอาไว้ก่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้อีกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องป้าดกระจะอยู่ค่ะหมูบักใหญ่ค่ะหมูเนี่ยค่ะ ขนาดแต่หัวปีนะคะนี่พี่น้อง มันบ่ทันได้เข้ายามมันคักค่ะ รอจาก10 มื้อ2 อาทิตย์ก่อนค่ะพี่น้อง ขันหมูใหญ่ซ้ำนี่หอดยามมันคักลูกมันแตกออกมาสิหลายกว่านี้3 เท่าค่ะ พอโป่งแม่เป้งก็ ยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่อยู่อันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะท่านได้ใหญ่เต็มที่นะคะ ถือว่าหมูใหญ่ค่ะอันนี้ค่ะ ค่ำๆแล้วยุงเริ่มมา 6:40ค่ะ โอ้ยงามจ้ะพี่น้อง แผ่นเอี่ยวใส่ตะกร้าย่านพี่น้อง ตาลาย ย่านพี่น้องอันเว้าให้ยายแพน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคอมเมนต์ดีๆ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแพน พาพี่น้องพาอ่าน รีวิวฟินแลนด์เก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักเก็บเห็ดก็เข้ามา ช่องยายแพนเด้อค่ะพี่น้อง ยายแพนพาเข้าป่าทุกทุกมื้อค่ะ อัน ย่างเที่ยวป่าสูดก๊าซออกซิเจนค่ะ ยังนอนหลับ คิดฮอดเห็ดค่ะพี่น้อง ป่าเห็ดที่เฮาเคยหูจักไว้ เฮากัน เร่งไปเก็บโลดเนาะค่ะเนาะ เร่งไปเก็บโลด ป่ามันหลายหลายค่ะป่าเห็ดฟินแลนด์น่ะ คนบ้านเขากะบ่ เขาอาจสิบ่อัน คือเขาเก็บบ่หวาดบ่ไหวนะคะเขาก็เก็บแต่พ่อไปกินค่ะ แพนก็เก็บค่ะ ถือเป็น งานอดิเรกสันทนาการค่ะแพนมักค่ะพี่น้อง โอ้ยยุง ยุงยุงยุง ป้าดทางหน้าพุ่นก็มีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเก็บดอกใหญ่ๆทางหน้าพุ่นดอกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ป้าดเก็บดอกใหญ่ๆจังมวน ป้าดตัว อ่อนซ้อนเลยพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนค่ะ ดอกใหญ่ๆอย่างสิเป็นตะงานพี่น้อง อันหมูเมื่อกี้ก็ท่านได้เก็บแล้วอยู่ เก็บหมูนี่ให้มันแล้วก่อนนะจ๊ะพี่น้อง พอแล้วก็เก็บไปน้ำ มันจังมวน คันฝนตกมาในแห้งสีใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง 4 มื้อ 5 มื้อตื่นตาเลยค่ะ วนมาเก็บหมองเก่าได้เลยค่ะคันฝนลง มาที่นี่ก็มาทั้งพี่ค่ะพี่น้อง มาทั้งพี่ค่ะ อันสั่วอันนั้นมัน ยางได้เด้อค่ะ มันเป็นสั่วโบเบบค่ะพี่น้อง ดินเค็ม มันมีอันหมากกระทันน้ำ คือซื้อภาษาตลาดตั้งให้ค่ะ หมู่เขาก็เอิ้นหมากกระทันน้ำค่ะ แต่ว่าอันซื้อจริงๆมันนะ ก้าละปัดหรอกค่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปหาหมู่อื่นต่อนำค่ะ
สำหรับมื้อนี้แพนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาที่เข้าป่าเก็บเห็ด อันไปชม Reviewfinland Bypaen เข้าป่านำแพนเบิดมื้อค่ะ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้แพนเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย